ทีมงาน POSPOS นะครับจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวแอป POSPOS เวอร์ชันใหม่นะครับบน iOS นะครับก็จุดสังเกตนะครับเวอร์ชันใหม่เราเนี่ยจะมีเจ้าตัวปุ่มที่เป็นสแกนนะครับเจ้าตัวบาร์โค้ดนะครับแล้วนะครับพูดง่ายๆสำหรับคนที่มีมือถือ iPhone แล้วก็ดาวน์โหลดแอป POSPOS มาเนี่ยเราตอนนี้เราสามารถทำการสแกนสินค้านะครับในการกดที่เจ้าตัวปุ่มนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับก็เบื้องต้นก่อนนะครับโปรแกรม POSPOS นะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับ iOS นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ในการไปที่ App Store ครับนะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า POS ครับ POS ครับแล้วก็เลือกเจ้าตัวนี้แหละนะครับทำการติดตั้งสามารถทดลองใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็แนะนำว่าทำการสร้าง Account ไว้เลยก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีเหมือนกัน สามสิบ วันนะครับเอาล่ะคราวนี้วิธีการใช้งานก็มาเข้ามาที่หน้าขายนะครับหลังจากที่เราสมัครอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วก็กดปุ่มนะครับพอกดปุ่มสแกนนะครับเนี่ยก็จะเป็นกล้องเลยนะนะครับอันนี้ผมจะทำการจำลองนะครับในการเอาเจ้าตัวสแกนเนี่ยสแกนเข้าไปนะครับผมก็สแกนชึบน้ำโค้กนะครับนี่คือกรณีที่ไม่พบสินค้านะครับแต่ถ้าเกิดพบล่ะผมก็จะสแกนใหม่นะครับผมจะเอาเป็นอย่างอื่นเช่นเก๊กฮวยนะครับอันนี้ก็เจอละนะครับถ้าเราสแกนตัวอื่นเช่นแตงโมนะครับก็เจอละ <coughs> นะครับก็จะสังเกตว่ามันก็จะมีตัวแจ้งขึ้นมาว่าโอเคมันเจอนะ <coughs> นะครับเราสามารถกดไปที่ตรงชำระเงินครับก็จะเห็นว่าแตงโมเก๊กฮวยมาละนะครับในกรณีนี้เราสามารถย้อนกลับไปที่หน้าก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับหรือจะไม่สแกนคือคงอยู่ที่หน้านี้ตลอดเวลาก็ได้เช่นเราไม่อยากจะย้อนกลับใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ที่หน้าเนี่ยเราก็เริ่มที่สแกนต่อเช่นน้ำส้มนะครับปึ้งก็เห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหน้านั้นเลยเราสามารถสแกนแล้วก็เนี่ยนะครับรอที่หน้านี้เลยนะครับน้ำฝรั่งนะครับอ่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับน้ำส้มน้ำฝรั่งนะครับน้ำฝรั่งนี่น่าจะอยู่ข้างบนในกรณีถ้าเกิดเราสแกนสินค้าที่มีอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนครับผมจะทำการสแกนน้ำฝรั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าน้ำฝรั่งก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองชุดนะครับเอาล่ะแล้วก็สามารถกดชำระเงินครับกดเติมนะครับ เต็มจำนวนเต็มแล้วก็นั่นได้เลยนะครับในกรณีที่ลูกค้าต้องการจะทำพวก Delivery ก็สามารถกดเพื่อระบุนะครับว่าจะส่ง Delivery ผ่านเขาเรียกว่า <coughs> ตัวแทนตัวแทนส่งเจ้าไหนนะครับพวก Grab พวก Foodpanda ได้เลย <coughs> นะครับโทษทีครับก็รายละเอียดนะครับสามารถเข้ามาตรวจสอบได้จากในเว็บไซต์นะครับ POSPOS นะครับ pospos dot co นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้กดสมัครได้นะครับ แล้วก็กดสมัครเนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าสมัครสมาชิก ผมแนะนำว่าสมัครสมาชิกแล้วก็ใช้ชื่อร้านจริงไปเลย แต่คนไหนยังไม่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถกดทดลองใช้งาน มันก็จะเป็นเหมือนกับระบบมี Account หลอกๆให้เราสามารถทดลองใช้งานเล่นได้นะครับ กดทดลองใช้งานเล่นได้เลยนะครับ มีหน้าขาย มีระบบจัดสต็อกสินค้าป้องกันการโกงอะไรต่างๆนะครับ มีให้ลองเล่นหมดเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้โดยการที่มาที่เว็บไซต์ของทาง POSPOS นะครับ แล้วก็มาที่ตรงราคา แล้วก็อุปกรณ์ครับ ก็จะมีรายการอุปกรณ์นะครับ ชุดเซตต่างๆ ทั้งที่เป็นเครื่องแบบทัชสกรีนนะครับ Android แล้วก็ที่เป็นเครื่อง POS Windows แบบทั้งกดธรรมดาและทัชสกรีน มีหลากหลากหลายราคานะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ